ให้น้องออมจุ๊บแก้ม ถ้าเป็นคนทำเนี่ยคงไม่น่ารักเท่าน้องออมทำแน่นอนเลยนะคะอ่ะผ่านออมไปแล้วน้องไมค์กันบ้างดีกว่านางเอกอยู่นี่ใช่ไหมคะพระเอกค่ะ วันนี้เขาก็ตั้งนะคะ เรียกว่าให้แฟนคลับนะคะเรียกว่าถ่ายรูปนะคะ โพสต์คู่กับรูปของทั้งสองคนอย่างเต็มที่เลยลืมแฮชแท็กที่มาร่วมงานเพื่อชิงของรางวัลพิเศษด้วยนะคะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วละค่ะไปพบกับตัวจริงเสียงจริงกันก่อนขึ้นเวทีกันเลยมาค่ะ สวัสดีค่ะจากรายการตะลุยปาร์ตี้ค่ะพระเอกของเรื่องนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
กับการรับบทเป็นเทนเทน
อืม
เป็นยังไงบ้าง แล้วการกลับมาร่วมงานอีกครั้งกับ Hello Production ด้วย
ก็รับบทนี้ค่อนข้างยากเพราะว่า คือโจทย์คือ
ทำไมคะมันไกลตัว
มันไม่ได้ไกลตัวเลยแต่ว่าเพียงแค่ว่า คือบทตัวละครมันมีอยู่แล้วแล้วมันเป็นตัวละครที่นิ่งแต่
ครับ
เขาต้องการให้เล่นยังไงให้สนุก
เอ็นไมค์ก็ตีบทแตกสิคะ
ครับนิ่งมากเลยครับนิ่งมาก <laughs> แน่นิ่งมาก ก็เล่นเป็นตัวเองนะครับแต่ว่าเพียงแค่มันยากตรงที่ว่าเขาต้องการให้มันสนุกก็เลยตีโจทย์ไปว่าอ่างั้นก็เล่นเป็นตัวเองแล้วกันว่าเวลาอยู่กับคนที่เราไม่ค่อยสนิทเนี่ยเราก็จะนิ่งๆใส่เวลาอยู่กับคนที่เราสนิทประมาณนึงอย่างเช่นอาสมมติว่าเป็นแม่ในเรื่องหรือว่าเป็นพ่ออย่างเงี้ยเราก็จะเป็นอีก
ค่ะ
character หนึ่งเพื่อเพิ่มความสนุกให้กับตัวละครให้มันมี
ค่ะ อ่า
ความกลมของตัวละครมากขึ้น
ถ้าเป็นคนไม่รู้จักทำหน้ายังไงนะคะ นี่คือหน้านิ่ง มองไม่ใช่ค่ะมองกล้องค่ะ ถ้าเป็นคนไม่รู้จักค่ะ action แล้วถ้าเป็นคนรู้จัก
<laughs>
ตัวนี้ไม่ใช่พระเอกนะคะ นี่คือคาเฟ่ หนักใจไหม ว่าคนต้องคาดหวังแน่เลยว่าโหครั้งแรกเนี่ยทำซีรีส์ไปเนี่ย Full House ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าแฟนแบบถล่มทลายมากเลยอะที่แบบทุกคนไปจ้างมาเนี่ยค่ะ
เอ่อถ้าบอกว่ามันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นยังไงบ้างคาดหวังไหมรู้สึกกดดันไหมทุกคนต้องแบบเอออยากให้แบบเรตติ้งดีเหมือนคราวที่แล้ว
แล้ว
คนดูทั่วบ้านทั่วเมืองเรียกว่าเป็นไมค์ออม
คือ
fever เลย
ก็อยากจะบอกว่ามันผ่านจุดที่ทำใจมาแล้วตอนนี้ก็คือแค่คิดว่าทำงานให้ดีที่สุดละกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือจริงๆไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของการจิ้นหรืออะไรที่กลับมาเล่นกับออมครั้งนี้เนี่ย
ครับ
คือทำไมถึงว่าทำงานกับออมบ่อยหรือว่าเล่นกับออมบ่อยนั่นเป็นเพราะว่าไม่เคยเจอนักแสดงคนไหนที่ตั้งใจขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วคือชอบการทำงานว่าแบบเขาทุ่มเทนะเขาเกินร้อยนะอะไรเงี้ยซึ่งคือ
อืม
character คล้ายๆกันอะไรเงี้ยจ้างแค่ไม่กี่หมื่นนะครับ
จะจะชมออมว่าใครว่าเขาทุ่มเทเกินร้อยกับมาชมตัวเองว่าเหมือนกันว่าเราทุ่มเทเกินร้อยเหมือนกัน
ครับครับ
นี่คืองานชมหรือเปล่าหรือว่าเราบอกเอง
จ้าง จ้างนิดเดียวครับแต่ผมทำเกินครับ
จ้างบาทหนึ่งทำหนึ่งร้อยบาท
จ้างบาทหนึ่งทำแสนหนึ่ง
โอ้โห
จริงๆเกินหน้าที่หลายอย่าง
อ่ะ อยากจะฝากอะไรให้กับคนดูที่ติดตามอะไรแบบว่าติดตามไมค์มาโดยตลอดนะคะทั้งแฟนคลับเลย
<laughs> ครับ
แล้วก็คนที่จะมาเป็นแฟนคลับในอนาคต แล้วก็กับผลงานละครเรื่องล่าสุดซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Kiss Me นะครับรักล้นใจนายแกล้งจุ๊บนะครับผมนะฮะก็ฝากเทนเทนด้วยนะครับ
นายสิบสิบค่ะ
ในสิบสิบครับ ไอคิวสองร้อยนะครับผมนะฮะ
ขอบ ขอบคุณค่ะะ จับต้องได้นางเอกตัวจริงส่วนจริงนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นตัวแทนของความน่ารักสวัสดีค่ะน้องออมจ๋าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทุกคนเนี่ยตั้งตารอคอยมากตอนนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
สวัสดีค่ะพี่เก๋ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะตอนนี้
คิดว่าประมาณเดือนเท่าไหร่เราจะได้ดูกัน
ประมาณปลายปลายกันยาน่าจะได้ดูกันตอนนี้อยู่ก็เริ่มตัดต่อไปด้วย
อ่า ไปฝนต้นหนาวพอดี
ใช
กัดหมอ่นจิกกับผ้าห่มกับพี่หวานทุกคนต้องแบบเตรียมซื้อผ้าห่มกับผ้าแบบหมอนแบบเตรียมไว้เลยใช่ไหม
อยากให้ทุกคนรอชมกันค่ะ จริง ๆ จะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องความรักของของพระเอกกับนางเอก จะมีเรื่องของครอบครัวเรื่องของมิตรภาพของเพื่อนที่แบบแข็งแรงเหมือนกัน แล้วออมรู้สึกว่าคืออย่างเราดูไปอ่ะ เรารู้สึกว่ามันอบอุ่นอ่ะ
อ่า
มันเป็นความรู้สึกเหมือนตอนที่เราเรียนมาเอ้ยเรียนเอ่อมัธยม
อ่า มัธยม
แล้วเราก็มีสังคมของเพื่อนมีมีความรักครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
พี่อาจจะบอกว่าพี่ดูออมมัธยมอยู่เสมอ เนอะว่าไปคุณผู้ชมคะหน้าหน้ามสามตลอดเวลา
<laughs> หนู
ออมเนี่ยมีเป็นแบบมีวัยเด็กแล้วเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
ทีมงานเขาบอกพี่แล้วว่าเก๋ชลดาโตปั๊บแก่เลย
โอ้ยไม่จริง
ไม่มีเวอร์ชันพี่ไม่มีน่ารักนุ่งนิ้งกระโดดบนเวทีไม่มีเลยอ่ะ
ไม่จริงยังสวยเสมอค่ะพี่เก๋
รักน้องฝากบอกแฟนคลับน้องหน่อยนะว่าถ้าเกิดพี่อ้าปากอยู่เนี่ยอย่าโพสต์ลงไปในเว็บนะเคยถ่ายรูปกับออมนะออมนั่งอยู่คนเดียวเลยดิฉันอ้าปากอยู่
อ๋อ ฝากด้วยนะคะ
อ่ะ ฝากผลงานของน้องออมหน่อยดีกว่าว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยรักและชื่นชมออมมากวันนี้นับแล้วป้ายไฟมีมากที่สุดในงาน
ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนกับซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บนะคะ ก็เป็นเวอร์ชันไทยมีมาแล้วในหลาย ๆ เวอร์ชันนะคะทั้งญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีนะคะ
ค่ะ
อยากให้คนไทยช่วยช่วยสนับสนุนในเวอร์ชันไทย แล้วก็เปิดใจลองลองดูกันว่าว่าเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงเราคอมเมนต์กันได้
อ่า
แต่ว่าอย่าอคติก่อนล่วงหน้าอะไรแบบนี้
อ่า
ก็อยากอยากให้ทุกคนชมกันนะคะ
ค่ะพี่เก๋มั่นใจนะคะว่าทุกคนบอกเราว่าน้องออมได้ทำงานเนี่ยเกินหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมั่นใจว่าเธอจะไม่ผิดหวังในเวอร์ชันไทย Kiss Me กับน้องออมแล้วก็น้องไม้นั่นเองนะคะขอบคุณสาวสวยคนนี้ต้องบอกว่าเป็นดารานักแสดงผู้หญิงที่มีแฟนคลับเยอะที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะออม